รับเข้าใหม่ครับ Ford โฟร์ Wheel เครื่อง สองจุดเก้า เกียร์ธรรมดา โฟร์ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้รถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็น Ford สี่ ประตูนะครับ เครื่อง สองจุดเก้า เกียร์ธรรมดา โฟร์ นะครับ รถสวยๆ เดิมๆเลยนะครับ มาดูรถกันได้เลยนะครับ นี่สายลุยนะครับ นี่นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ สีติดเดิมนะครับ เมื่อก่อนเป็นรถออยู่กับเทศบาลนะครับ เป็นรถราชการนะครับ รถเป็นรถราชการนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ ดูสีครับ สีนะครับ แทบจะไม่เคยเคลียร์นะครับ น่าจะมีเคลียร์เป็นบางชิ้นนะครับ นี่สีสวยๆบางๆเลยนะครับ สติกเกอร์ สี่คูณสี่ อยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ แม็กเลเนอร์พร้อมเลยนะครับ นี่ เมื่อก่อนใส่หลังคาไคลี่บอยไปนะครับ นี่ถอดออกไปนะครับ นะครับ ถอดออกไปนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับ เดิมๆออกจากห้างเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นรถทางเหนือนะครับผสมกับสีสวยนะครับ ไม่มีผุนะครับ นี่นะครับ ยางนะครับ ยางไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะครับผสมกับสีสวยนะครับ นี่ครับภายใน ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ เบาะกำมะหยี่สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับกำมะหยี่สวยๆเลยนะครับ ผ้าหลังคาเรียบร้อยเลยนะครับ ตะเข็บเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่นะครับ เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นี่นะครับ เกียร์โฟร์ใช้ได้ปกตินะครับ เผาๆไม่มีเสียงดังนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ ทำไมวิ่งมาแค่ สองแสนสอง นะครับ สวยกริบนะครับ รถราชการนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ นี่นะครับดูห้องเครื่องนะสวยๆเลยนะครับ นี่คานหน้าเดิมๆเลยนะครับ คานหน้าสวยๆเลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ รถสวยมากนะครับ ภาษีหกแปดนะครับหกเก้านะครับ ภาษีปีหน้าเลยนะครับ นี่นะครับ ภาษีหกเก้าเลยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ให้ฟังนะครับ เครื่องเผาหัวครั้งเดียวติดชึ่งเลยนะครับ หล่อเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ผมไม่ได้เผาหัวนะครับ เครื่องหล่อๆเลยนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ อยู่ซอยวัดลาดประดุกนะครับ อยู่พฤกษาสามนะครับ อยู่พฤกษาสามนะครับ ตัวนี้นะครับรถมาใหม่นะครับ ผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่นนทบุรีนะครับ ขอฝากกดติดตามในช่อง YouTube ก๊อบรถบ้านด้วยนะครับ แล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เฟซสุริยาบัญชัยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ